สวัสดีค่ะ เคยปวดหลังเรื้อรัง ปวดหัวไมเกรนบ่อย หรือภูมิแพ้เล่นงานจนใช้ชีวิตลำบากไหมคะคุณรู้ไหมว่า การฝังเข็ม เป็นอีกทางเลือกที่ได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกว่าช่วยรักษาอาการเหล่านี้ได้จริง การฝังเข็มมีต้นกำเนิดจากประเทศจีนมากกว่า สองพัน ปี เป็นศาสตร์แห่งการปรับสมดุลหยินหยางในร่างกายผ่านการกระตุ้นจุดต่างๆ บนเส้นลมปราณเพื่อฟื้นฟูสุขภาพทั้งกายและใจ และฝังเข็มช่วยรักษาอะไรได้บ้าง องค์การอนามัยโลก ฮู รับรองว่าการฝังเข็มได้ผลในการรักษาอาการเหล่านี้ หนึ่ง ระบบกล้ามเนื้อกระดูกเช่นปวดหลังคอไหล่ เข่า สอง ระบบประสาทเช่นไมเกรน อัมพาตใบหน้า เบล เอสพอลซี ฟื้นฟูหลังโรคหลอดเลือดสมอง สาม ระบบทางเดินหายใจเช่นหอบหืด ภูมิแพ้ไซนัสอักเสบ สี่ ระบบย่อยอาหารเช่นคลื่นไส้อาเจียนลำไส้แปรปรวน ห้า สุขภาพสตรีเช่นปวดประจำเดือนมีบุตรยากวัยทอง งานวิจัยยืนยันว่าการฝังเข็มช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตปรับสมดุลระบบประสาทและช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองตามธรรมชาติ ฝังเข็มเมื่อทำโดยผู้เชี่ยวชาญเป็นการรักษาที่ปลอดภัยไม่ใช้ยาไม่ผ่าตัดเหมาะกับผู้ที่มองหาทางเลือกแบบธรรมชาติ เพราะสุขภาพดีเริ่มที่สมดุลจากภายในลองเปิดใจให้การฝังเข็มแล้ว คุณจะพบว่าร่างกายเราฟื้นตัวได้อย่างมหัศจรรย์